สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมาคุยกันเรื่อง Ranger NFT นะครับมีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาหลายคนเลยนะครับ พร้อมกันเลยนะว่าถึงเวลาหรือยังครับว่า Ranger NFT ตัวต่อไปจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านะบราวน์เสือขาวนะครับอ่าผมยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวไหนนะครับ ก็ต้องใช้คำว่าตัวนี้ก็มีโอกาสแต่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปไล่ดูกันนะ ผมว่ามันยังเหลืออีกหลายตัวมากๆครับที่จะมาเป็น Ranger NFT นะครับอ่าเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Ranger NFT เนี่ยมันจะยึดตัวพื้นฐานเป็นหลักนะครับก็คือเรื่องของ skill นะครับซึ่งตัวที่มันเก่าๆมากๆ แล้วมันกากๆอ่ะเอาตรงๆก็มีเยอะ แต่ตัวที่แบบดูทรงแล้วเนี่ยถ้านำมาเป็น NFT จะโหดมากๆก็มีอยู่เหมือนกันอ่ะซึ่งตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดมาเป็น Ranger NFT ผมว่ามันน่าจะโหดได้พอสมควรเลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ถือว่ามารีวิวตัวเก่าด้วยเลยนะครับว่าถ้านำตัวเก่ามาเล่นในยุคปัจจุบันมันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่านะอาจจะมาใส่เกียร์โดนแน่นอนสักนิดหนึ่งครับแล้วลองนำมาเล่นดูกันนะครับ อ่ะโคโรโบ Digimon Adventure ครับก็จบไวนะรอบนี้จบวันศุกร์หน้าครับศุกร์ยี่สิบแปด ก็ไปเรียบร้อยนะครับอ่ะใครยังอยากได้ Ranger เกียร์นะครับหรือว่าต้องการจัดแพ็คนะผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับ ไอ ดี ผูกอะไรก็เติมได้หมดเลยนะครับทั้ง LINE Facebook Google Apple นะครับเติมถูกมีแค่ iOS นะครับอ่าแต่ว่าติดตามร้านลุงเอาไว้เวลามีโควต้า Android นะเราจะได้ไปเปิดกาชาเองนะครับอ่าแต่ว่า iOS ยังเติมถูกที่สุดนะอ่าแล้วก็บริการพิเศษจากร้านลุงยังมีตลอดนะครับเติมจากร้านลุงนะครับ Ruby นะครับแพ็ค Ruby คูณสองแพ็คต่างๆอ่ะไปจัดกันที่ร้านลุงนะแล้วก็พึ่งดวงลุงยุทธเปิดกาชาเอาผมเห็นน้องๆหลายคนเนี่ยไปเติมร้านลุงแล้วก็ลุงก็เปิดได้ Ranger เปิดได้เกียร์ตามที่ต้องการนะใครสนใจพึ่งดวงร้านลุงนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับทางแชนแนลเงียบ add ไลน์หนึ่งช่องทางครับที่ at sign ลุงเก้าแปดแปดอ่ะล่าสุดรีวิวยามาโตะคู่ยม combo นี้คือใช้โหดจริงๆนะก็คือมีจุดที่ใช้งานได้ดีจริงๆแล้วก็พอมันเป็นจุดตรง skill buff อ่านะแล้วก็ combo ความสามารถเก้าดาวเนี่ยแบบนี้มันก็จะใช้งานในจุดเนี้ยได้ระยะยาวนะส่วนจุดอื่นคือ Ranger เปราะบางจริงนะใส่เกียร์ดีๆคือต้องดีจริงๆอ่ะอ่ะแต่ก็ จุดที่มันใช้งานดีก็จะดีมากๆยามาโตะนะส่วนไทจิก็รู้กันอยู่แล้วครับว่าค่อนข้างโหดเกินเบอร์เดี๋ยวรีวิวอีกอ่ะรอติดตามดูกันได้ครับอ่ะใครสนใจนะอยากได้คู่เทพอยากได้เกียร์ก็ไปจัดกันที่ร้านลุงยุทธ Channel เลยนะครับ อ่ะ Ranger NFT ครับอ่ะเดี๋ยวให้อ่าคำนิยามกันอีกนิดนึงเนื่องจากว่าผู้เล่นใหม่เยอะครับหรือผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นเนี่ยก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับอ่ะซึ่งเมื่อวานเนี่ยไลฟ์นะครับที่อ่าเพจของน้องเชอปรางนะครับก็โอ้โหน่ารักสดใสเหมือนเดิมนะทางฝั่งพี่ๆ Ranger ก็ไปแกล้งน้องกันอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามีการ add ไลน์นะครับสดๆเลยนะครับแล้วก็ พี วี พี นะก็มีช็อตเด็ดนะครับ พี วี พี สามวิจบเลยเออเรียกได้ว่าเราก็ไปแกล้งน้องนะอ่ะแต่ว่าน้อง cast เกมคือน้องไม่เคยเล่นเกมนี้โอ้ยผมว่าน้องให้ความรู้ดีมากนะคือมา cast ครั้งแรกแล้วแบบกับเกมที่แบบคือเนื้อหารายละเอียดเกมเนี้ยมันเยอะมากจริงอ่ะต่อให้เป็นผู้เล่นเก่าที่แบบเล่นซีซั่นแรกๆมาปัจจุบันเนี่ยมันก็มีหลายส่วนที่แบบว่าเป็นข้อมูลใหม่ๆเต็มไปหมดนะอ่ะเมื่อวานก็เรียกได้ว่า ดูคอมเมนต์เนี่ยทางฝั่ง เอฟ ซี น้องเขาอ่ะก็จะมีสัญลักษณ์ผู้ติดตามอ่ามานานครับก็จะเห็นว่าบางคนก็รู้จักนะเกม Ranger นะบางคนอ่าอาจจะยังไม่ได้เล่นแล้วแต่ก็แบบว่าเคยเล่นก็มีหรือไม่รู้จักก็มีอ่ะน่าจะดึงผู้เล่นมาโหลดเกมนี้ได้เยอะพอสมควรเลยครับซึ่งก็มีบางคอมเมนต์แบบประมาณว่าอ่ารู้จักเฮ้ยเกมนี้นานมากยังมีคนเล่นเหรอจริงๆคนยังเล่นเกมนี้ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับก็เขาวงกตนี่ ไอ ดี เป็นหลักแสนนะเรียกได้ว่าผู้เล่นก็หลายหมื่นนะครับอ่าหลักๆเนี่ยก็อ่าไทยญี่ปุ่นนะครับไต้หวันอินโดเนี่ยสี่ชาติเนี้ยนะครับ ไอ ดี ในเกมนี้ก็จะค่อนข้างเยอะพอสมควรอ่ะเข้ามาเล่นกันได้นะคนเล่นเกมนี้ยังเยอะอยู่นะครับมีเพื่อนอีกเพียบเพียงแต่ว่าเพื่อนจะเป็นระดับโหดๆแล้วพอด้วยความที่ว่าเกมสิบปีนะแน่นอนครับว่า เขาก็ไปไกลแล้วส่วนผู้เล่นใหม่ไม่ต้องกลัวเราเก่งในระดับเราได้อย่างแน่นอนนะครับอ่ะ Ranger NFT ครับ Ranger NFT เนี่ยมันจะเป็น Ranger ตัวพิเศษนี่ก็คือตามนี้โอ้ล่าสุดหมดแล้วนะอ่ะเหลืออีกเจ็ดวันเดี๋ยวมีตัวใหม่เข้ามานะครับก็เป็นตัวพิเศษนะครับที่ทางไลน์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องการจะโปรโมทบล็อกเชนอ่ะใครอยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซีนะน่าจะเข้าใจความหมายพวกนี้เป็นอย่างดีครับซึ่งทางไลน์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องการทดสอบนะครับสุดท้ายเนี่ยหวยมาออกที่เกม LINE Rangers แล้วมาออกเกมเดียวด้วยนะเกมอื่นก็ยังไม่ได้เอาไปทดสอบอะไรยังไงครับแล้วก็ไปไปมาเนี่ยเราเห็นเลยนะครับว่า Ranger NFT เนี่ยมาตลอดครับมีเว้นไปแค่รอบเดียวเท่านั้นแล้วสุดท้ายก็เอากลับมาใหม่อ่ะตัวล่าสุดก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวของอ่าเลียวนาร์ดต่อไม้คือมันจะยึดจากตัวพื้นฐานน่ะเต็มที่ก็ปรับตัวเลขเล็กๆน้อยๆนะครับนี่อย่างเงี้ยตัวเดิมไม่ทะลุนะเขาก็ปรับให้ไม่ทะลุเนี่ยมันก็จะมีทั้งตัวที่อ่ะเน้นสะสมกันไปนะครับหรือว่าเป็นตัวที่แบบว่าเฮ้ยตัวพื้นฐานเดิมโหดมากๆนะครับก็ถ้านะครับเป็นตัวที่นิยมเนี่ยมันก็จะมีราคานะครับอ่ะ NFT จริงๆเนี่ยในเกมเขาเรียกว่าโทเค็นใช่ไหมอ่าผมเรียก NFT เพราะคือโทเค็นที่ไม่สามารถทดแทนกันได้มีจำกัดมีจำนวนจำกัดนะสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับอ่าก็ผมก็เลยเรียกว่า Ranger NFT นะครับ อย่างเงี้ยเดี๋ยวอีกเจ็ดวันเนี่ยมันจะมีตัว drop ฟรีก่อนอันนี้คือเป็นตัว drop ฟรีนะห้าร้อยห้าสิบชุดนะครับอ่านะครับส่วนตัวขายจะมาวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะอันนี้ก็จะขายห้าสิบชุดซึ่งถ้าเกิดไอ้ห้าสิบชุดเนี่ยอ่ามันเป็นตัวเก่งสมมุติเป็นตัวบาวเสือขาวอย่างนี้นะผมว่าเฮ้ยถ้ามันเก่งนะราคามันก็จะสูงครับตัวไหนที่เก่งๆเนี่ยตัว NFT เนี่ยที่เป็นแบบอ่าเราเทรดมานะฮะแย่งซื้อห้าสิบชุดอันนี้จะเทรดได้เป็นรายตัวนะครับเขาก็เทรดกันเป็นหลักหมื่นนะตัวละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นก็ว่ากันไปนะครับส่วนห้าร้อยห้าสิบชุดเนี่ยอันนี้มันต้องขายยก ไอ ดี ก็ราคาตามความพึงพอใจนะครับอ่าแย่งซื้อห้าสิบชุด ตัวหนึ่งก็ประมาณ สามพัน นะประมาณนี้ซื้อบางคนเขาก็เน้นสะสมนะแล้วก็รู้กันครับคนเติมในเกมนะที่เขาเติมมาเนี่ย สามพัน นี่น่าจะจิ๊บจอยอะที่แบบเติมกันเป็นประจำนะสำหรับผมนี่ สามพัน เอาไว้ให้อาหารแมวก่อนนะเออนะครับอ่ะซึ่งถ้าตัวนี้มาเดี๋ยวมาไล่ดูกันนิดนึงดีกว่านะครับว่าแบบเฮ้ย Ranger คือพื้นฐานเนี่ยเขาจะ Ranger ตัวปกติของตัวเกมมาก่อนอ่านะครับแสงมืดนี่จะยังอ่าคงจะเป็น choice หลังๆนะผมว่าตัวปกติเนี่ย มันมันจะยังมีอีกเยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวผมไปไล่ดูนิดนึงแล้วกันนะ คือผมว่ามันยังมีอีกหลายตัวมากๆอย่างตัวพวกนี้ก็สามารถที่จะเอามาทำเป็น NFT ได้ เนี่ยหลายตัวเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเป็นร่าง ultra ดีกว่าแล้วกันครับจะได้คุ้นหน้าคุ้นตากันนิดนึงเอาเป็นตัวร่างธรรมดานี่ไม่ค่อยคุ้นเนี่ยเสือขาวอ่ะมีโอกาสนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นไปได้คือมันยังมีอีกหลายตัวมากๆอ่ะที่เป็น Ranger ตัวปกติตัวเกมอย่างตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวนะที่ถ้าสมมติเอามาเป็น NFT มันก็เก่งได้ครับหลายตัวจริงๆเนี่ยมีอีกเพียบเลย อ่าฉะนั้นเนี่ยกว่าโควต้าจะมาถึงบาวเสือขาวผมว่าจะจะน่าจะอีกนานอย่างตัวนี้ก็เก่งนะบาร์บีคิวนะเนี่ยที่เราเล็งๆเอาไว้ครับอ่าส่วนตัวนี้อ่ะมีหลายคนถามบนท้องต้นนานมีนำมาใช้ คือเอาจริงใช้ตัวอื่นก็ได้ตัวนี้ผมลองดูแล้วไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกนะลดต้านตัวอื่นดีๆมีเยอะครับคือถ้าเกิดเอาจริงนะของถ้ามันดีจริงบอกเลยใช้กันเพียบ อ่านะไอตัวนี้มาแล้วนะครับ นี่บางตัวก็ยึดนี่อย่างตัวนี้ถ้ามาผมว่ามันก็เก่งได้นะครับหรืออ่าเห็ดพิษยังไม่มาเนี่ยมันก็เก่งได้นะครับตัวตลกอย่างเงี้ยโอ้โหเหลือเยอะอ่ะเหลือเยอะแล้วกันนะอ่านะครับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นตัวของอ่าซาลี่หน้าไม้นี่อย่างนี้ อ่ะเรียกได้ว่ายังเหลือคิวอีกหลายตัวแล้วกันนะก็ไม่แน่ใจว่าเสือขาวจะมาในรอบนี้ไหมอ่ะถือว่ามารีวิวล่าสุดแล้วกันนะครับว่าเสือขาวเนี่ยมาครั้งแรกนะครับซีซั่นสี่นะกันยาปีห้าเก้าอ่านะครับโอ้โหจะแปดปีแล้วนะตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าคือมันมีจุดที่ใช้งานได้ดีครับอ่าด้วยความที่ว่าเขาจะใช้ข้อมูลพื้นฐานของ Ranger ตัวเดิมถ้าเป็น NFT นะตำแหน่งยืนก็จะเป็นสี่ร้อยห้าสิบแปดนะครับเคลื่อนที่ก็จะหกร้อยหกสิบสามไวมากนะความเร็วในการโจมตีก็สูงปี๊ดคือ status เดิมผมว่ามันโหดนะ ถ้าเป็น NFT ก็จะโหดมากครับอ่านะครับ cooldown Ranger สามวิเออร่างนี้สามวินะและธาตุก็ใช้ไม่ได้เยอะมากมายครับอ่ะ skill นี้ครับเป็น damage พิษนะครับ damage พิษกว้างเพียงแค่สามสิบจุดเท่านั้นครับแต่ว่า cooldown skill สี่วิอ่าเรียกได้ว่าเป็น Ranger โนหนึ่งนะในยุคนั้นครับอ่ามันมันมันเบียดเบียดกับยุคเสือขาวอะพอแชมเปญเออเบียดเบียดกับแชมเปญพอแชมเปญมาตัวนี้ก็ถูกดับรัศมีอ่านะครับเฮ้ยแต่มันยุคใกล้เคียงกันนะอ่านะครับก็อ่าอีก skill หนึ่งครับเป็น damage นะครับ กระเด็นอ่าไม่ทะลุนะแต่ว่ากว้างถึงหกร้อยจุด cooldown skill สี่วิอ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถไปจับได้ฟรีนะครับที่ stage พิเศษน่าจะด่านสามด่านสี่นี่แหละ อ่านะไปไล่จับกันได้ครับอ่ะคนที่เล่นมานานแล้วนะครับก็อ่าน่าจะเป็น พี ร้อยก็หมดแล้วของผมไม่ค่อยได้เก็บนะเก็บมาก็ย่อยทิ้งก็เลยไม่ทำเป็น พี ร้อยนะครับอ่ะ cooldown skill สี่วินั่นคือจุดเด่นของตัวนี้ครับทั้ง skill หนึ่งแล้วก็ skill สองที่ค่อนข้างจะลึกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองไปทดสอบดูเบื้องต้นนะครับ อ่านะครับว่าแบบโหมันทั้งลึกทั้งแรงไหมผมจับใส่เกียร์โดนแน่นอนนะมันก็จะดูโหดขึ้นนิดนึงนะครับ คือไม่ทะลุก็จริงนะแต่ว่า Ranger ยิงค่อนข้างจะลึกอ่ะแบบนี้ศัตรูออกมาจากหน้าป้อมเนี่ยโดนกระเด็นขัดขวางนะครับมันสามารถทำลายจังหวะศัตรูด้วยนะคือยิงกระเด็นเนี่ย อ่าสมมตินับศัตรูนะครับมีท่าไล่เวทที่ช้านะครับโดนสกัดกั้นโดยการยิงกระเด็นเนี่ยมันสามารถที่จะ อ่าเรียกได้ว่าทำให้ศัตรูเนี่ยต้องนับ cooldown skill ใหม่สมมุติจะไล่เวทออกมาเนี่ยแล้วโดนยิงกระเด็นนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะอ่ะเดี๋ยวดูครับบอสจะได้ออก damage skill สักดอกหนึ่งไหมเนี่ยไม่มีครับนี่แม้ว่า Ranger เราจะเก่ากึกเปราะบางไม่มีพลังชีวิตครับแต่บอสเนี่ยแค่จะง้างก็หงายนี่มันจะทำลายทำในส่วนของ อ่า cooldown skill นะเออเรียกได้ว่าเป็นตัวที่เนี่ยดูนะมันลึกนะครับนี่ดูนะโอ้โหลึกมากครับ คือถ้ามันมาเป็น NFT นะผมว่ามันจะโกงโกงไปหรือเปล่านะอ่ะรอดูแล้วกันถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายคนเฝ้าจับตาดูนะครับ อ่าว่าถ้าเกิดมาเป็น NFT เนี่ย คือ ส่วนตัวผมนะ NFT เนี่ยผมไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่เพราะว่าห้าร้อยห้าสิบชุดอะมันน้อยมากๆเอาตัว drop นะตัว drop ฟรีห้าร้อยห้าสิบชุดนะครับแย่งซื้อนี่ไม่ต้องแย่งอยู่แล้วนะ คือ น่าจะแย่งเขาไม่ทันครับ อ่ะเดี๋ยวลองนำมาเล่นในยุคปัจจุบันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อ่าเราเป็นธาตุไฟใช่ไหมอ่ะพวกตัวธาตุไม้ก็น่าจะโดนได้ง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะพวกที่โดนกระดงกระเด็นครับ คืออย่างน้อยๆเนี่ยชะงักได้นิดนึงเนี่ยผมว่าก็น่าจะโอเคเนี่ยกระดงกระเด็น กระดอนครับคือมันลึกนะ คือแค่นิดนิดหน่อยหน่อยๆอ่ะ แล้วแล้วบางตัวนะผมต้องบอกก่อนนะคือบางตัวเนี่ยอ่า มันมันลุกช้าก็มีอยู่เหมือนกันนะ Ranger บางตัวเนี่ยเหมือนแอนิเมชันเขาทำแบบเออเหมือนทำให้ Ranger มีปัญหานะโดนกระเด็นแล้วลุกช้านะครับ แต่จริงๆไม่มีผลนะเพราะว่า cooldown skill ครับมันจะถูกนับไปเลยทันที อ่าเนี่ยดูเอาแล้วกันนะ อ่านะครับ Ranger นะครับกระดงกระเด็นนะแต่ว่ากระเด็นต้องดูดีๆครับเพราะว่ามันจะมีตัวที่โดน damage แล้วพลังชีวิตลดเกินครึ่งนะมันก็จะล้มนะครับก็คือกระเด็นหนึ่งทีนะถ้าไม่ใช่สายพลังครับคือสายพลังจะไม่กระเด็น เนี่ยแบบเนี้ย อ่าเมื่อเทียบกับไอ้เจ้าปูที่บนทัพตำนานบางทีเอามาใช้นะผมว่านำเสือขาวมาเล่นเนี่ยยังดูได้ประโยชน์มากกว่านะอ่ะแม้ว่าจะไม่ทะลุนะครับแต่ว่าอย่างที่เห็นนะว่าพอนะครับ skill มันลึกมากๆเนี่ยบางที Ranger เดินออกมาจากหน้าป้อมยังไม่ทันได้รับ buff ยังไม่มีอมตะเนี่ยมันก็โดนได้นะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งนะครับของ Ranger ที่ ไม่ทะลุมันก็จะหวังตรงประมาณนี้ครับว่าแบบยิงกระเด็นนะครับนี่เพื่อที่จะทำลายจังหวะนะเดินมาหน้าป้อมแบบนี้ครับยังไม่ทัน ได้รับ buff อะไรครับคืออย่างน้อยก็กระดงกระเด็นนะ Ranger ยิงข้ามหลังอะไรก็ว่าไปครับ อ่ะ เจอ บินครับ เจอบินแล้วเราก็ไม่ได้ใช้กันบงกันบินด้วยนะอ่ะจะรอดไหมนะครับ อ่ะผมพักเสือขาวไว้ก่อนเพราะว่ามันโดนเพิ่มได้อยู่ เออเพิ่มได้โดนเพิ่มได้อยู่นะเอาจึ๊บ อ่ะดูทรงแล้วไม่น่ารอดครับเพราะว่าเราไม่มีการบินนะครับอาจจะต้องพึ่งตัวเอมิเลียครับมาสตาร์ทบินนะนิดนึงเออภาคพื้นก็ไม่น่าจะ เจาะเขาได้ไหมเนี่ย อ่ะผมต้องพึ่งก่อนเออสตาร์ทไว้ก่อน เอาดิย่ำป้อมเขาหน่อยเพื่อน ตายแล้วไม่ทันครับ เฮ้ยสตันได้อยู่โอ้โหเกือบเฉียดตาย เนี่ยแหละเอมิเลียนะยังใช้ได้นะเออนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่บินเขาใช้บินว่องไวโหนี่เกือบตายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเรียกได้ว่าวินาทีเฉียดตายเลยทีเดียว อ่ะมาต่อครับเสือขาวอ่ะอย่างที่บอกครับว่าเรนเจอร์นะตัวมันต่อให้เก่าขนาดไหนครับถ้าเรานำนะครับจุดที่มันนำมาใช้งานได้ดีเนี่ยดูนะนี่นะกระดงกระเด็นกระดอนครับ อ่ะเมื่อกี้โดน damage ไปบ้างเนี่ย คือเรนเจอร์มันยืนไม่ได้หรอกนะตัวมันค่อนข้างจะเก่ามากๆนะครับ อ่าโดนหยุดห้าวินาทีครับได้อย่างนี้นะ ผู้เล่นนะที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับคือหยุดห้าวินาทีเนี่ยมันเพิ่งมาเมื่อ อ่ารอบแรกเป็นเกิดชาตินี้ซีซั่นหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็น อ่าสิงหาแถวๆสักปีหกสี่ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวก่อนนะเกิดชาตินี้สองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะคือบางตัวมันก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างครับอ่ะถ้าเกิดเกิดชาตินี้ซีซั่นสองเนี่ยอันนี้เพิ่งมานะครับแต่ว่าเกิดชาตินี้เนี่ย โอ้โหนี่ผมก็จิ้มไปนะอีกมือนึงก็ดูข้อมูลเกมไปนะครับอ่ะกด auto ไปเลยอ่ะโอเคผมกด auto ที่ทีม A แล้วกันนะอ่ะให้เสือขาว นะครับ นี่ค่อนข้างจะช่วยได้เยอะนะครับอ่าสิงหาหกสี่โอ้สามกำลังจะ สามปีแล้วนะอ่านะสำหรับความสามารถหยุดห้าวินาทีครับคือใครมาเล่นอ่ะบินหนึ่งละบินไปก่อน บินขอหนีก่อนนะครับอ่ะใครที่มาเล่นนะหลังจากสามปีก่อนหน้านี้นะครับก็ น่าจะแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยหยุดห้าวินาทีทำไมเรนเจอร์เราปล่อยตัวไม่ได้ครับคือมันเป็นเรื่องของความสามารถนะแล้วก็ตัวบินอีกอะไรประมาณนี้นะครับที่อย่างเงี้ยนะผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นครับข้อมูลใหม่เต็มไปหมดเลยนะครับรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยนะ อ่านะครับบินนี้ก็จะมีคนถามมาเยอะนะครับว่าแบบเอ้ยบินเราจัดการเขายังไงได้บ้างครับ อ๋ออันนี้ถ้าล้มตายนี่คงจะโดน damage นะเออ damage จากตัวอื่นนะครับคงไม่ได้โดนจากเสือขาวนะเสือขาวคือจะเอามาแค่แบบช่วยทำลายจังหวะแค่นั้นเอง นี่แล้วมันลึกนะอ่ะดูดูยากครับอ่ะเดี๋ยวต้องดูนี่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 ชัดเจนครับว่า ไอเสือนี่พอปล่อยไปมันจะเป็นควันเสือออกไปนะแล้วก็กระเด็นไปตามควันเสืออ่ะเมื่อกี้เห็นชัดเจนนี่นี่นี่ลูเดียสโดน เนี่ยอย่างที่บอกครับถ้าจังหวะที่ศัตรูครับไม่ทันได้มี buff อมตะขึ้นมาป้องกันเนี่ย Ranger ครับที่ไม่ทะลุเนี่ยเราก็หวังพึ่งตรงนี้กับอีกอย่างหนึ่งก็คืออมตะขึ้นเราก็จะใช้ Ranger ประเภทที่ล้างอมตะออกอ่านะครับอ่า Ranger ที่ไม่มีทะลุก็ต้องไปพึ่งตรงนั้นอ่ะมันก็จะเป็นสองจังหวะตอนนิดหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็น Ranger ที่มีอ่า skill ทะลุโดยตรงเนี่ยมันก็ทะลุได้เลยทันทีครับไม่ต้องรอล้างเออนะอันนี้คือความแตกต่างของ Ranger ที่มีทะลุกับไม่มีทะลุนะครับ โอ้อันนี้คือง่ายได้เลยนี่เห็นไหม นี่ขนาดจับตัวเก่ามาเล่นนะครับก็ถือว่านำมาเป็นทางเสริมอะคือคุณจะเสริมยังไงก็ได้ครับในกรณีที่แบบว่าเรามี Ranger ตัวทางพิเศษนะครับแล้วแบบไม่ไม่อาจจะแบบว่าเฮ้ยไม่ได้โหดนะเออแต่แบบเอ้ยอยากจะจับมาเล่นนะครับมีจุดที่แบบพอจะใช้งานได้ก็หยิบจับมาใช้ดู นี่ แล้วแบบว่ายืนไกลครับเคลื่อนที่ไวนะความเร็วในการโจมตีสูงนะครับ อันนี้เดินนำหน้าไปก็ตายสิครับพี่เออพี่ตัวเก่านะ อ่าดูนะดูนี่นี่นี่ดูโอ้โหนี่ครับเห็นชัดเลยครับว่าเสือขาวครับยิงนี่กระเด็นเพียบเลยชัดเจนมากนะครับเพราะว่าผมใส่โดนแน่นอนนะ เออก็อย่างที่บอกครับเกียร์นะครับก็จะยกระดับ Ranger ได้เป็นอย่างดีครับ โอ้อันนี้คือชัดเลยนะว่า พอเสือขาวนี่ปล่อยออกไปเนี่ยมีตัวกระเด็นอยู่เรื่อยๆเลยครับ เป็นไงล่ะ เออ นี่ Ranger ตัวเก่าก็จริงนะนำมาเล่นในยุคปัจจุบันก็คือนำมาเล่นแบบในเชิงแบบสนุกสนานนะอย่างที่ผมบอกนะว่าแบบเฮ้ยเราเล่นเกมเนี้ยอย่าไปซีเรียสหัวร้อนอะไรมากมายเรานำไปเล่นสนุกสนานก็ได้ครับเออแต่แต่โอเคละเข้าใจละบางคนก็เวลาเล่นก็จะจริงจังโดยเฉพาะการเปิดกาชาอันนี้หัวร้อนได้ไม่มีปัญหานะแต่เรื่องของการปั้นทีมการเล่นเนี่ยผมมองว่าอาจจะทำมาเล่นแบบสนุกสนุกบ้างก็ได้นะอย่างผมเนี่ยก็แนะนำ Ranger นะที่แบบว่าบางตัวมันก็ไม่ใช่แค่สนุกอย่างเดียวนะมันก็นำมาใช้ประโยชน์ได้จริงนะในกรณีที่ Ranger ตัวมันเก่ามากๆนะครับแล้วก็อยากจะลองขุดมาเล่นในยุคปัจจุบันแต่ก็แน่นอนแหละนะต้องต้องยอมรับนะว่า Ranger ตัวเก่ามากเนี่ยอาจจะต้องยกระดับด้วยเกียร์อย่างเงี้ยเราใส่เกียร์ตี skill โดนแน่นอนครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียร์ใหม่นะที่ผู้เล่นเก่าก็อาจจะยังอ่าไม่ได้คุ้นชินนะครับว่าแบบมันมีโดนแน่นอนเข้ามาแล้วนะอ่ะส่วนที่หลบแน่นอนอ่ะผมบอกไปแล้ว น่าน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ยากอยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่า เกมพยายามจะทำให้โดนง่ายเข้าง่ายตายง่ายนะครับอ่านะครับอ่ามีความสามารถที่จะทำให้หยุดยั้งศัตรูออกมาให้น้อยๆเพราะตรงนี้มันเป็นขีดจำกัดตรงที่ว่าเดี๋ยวพอปล่อยตัวออกมาเยอะอ่านะแม้กระทั่ง skill copy อะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้ทำออกมาแล้วอาจจะมีบ้างแหละนะครับต้องรอจนกว่าว่าเขาจะดูว่าถ้ามันทำให้แบบว่าเกมมีโอกาสจะค้างกระตุก lag นู่นนี่นั่นครับมันก็จะมีความเสี่ยงที่ จะทำออกมานะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้อาจจะไม่ค่อยมีอ่าแต่ว่าเกียร์โดนแน่นอนก็จะมีมาเรื่อยๆนะซึ่งก็บอกไปแล้วครับเกียร์โดนแน่นอนครึ่งปีหลังมาทุกเดือนเลยครับยกเว้นแค่พฤศจิกาเดือนเดียวนะอ่ารายละเอียดก็แจ้งไปหมดแล้วนะครับอ่ะฉะนั้นเรารู้แล้วกันนะอ่านะครับ Ranger NFT ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรครับยึดจากยึดจากอ่าข้อมูลพื้นฐานของตัวเกมเอ่อของตัว Ranger เดิมก่อนนะครับว่าถ้ามันดีนะอย่างเสือขาวนี่ก็แน่นอนว่าใช้อย่างดีเลยนะครับ อะโคโรโบ Digimon Adventure ครับทิ้งทวนแล้วนะ ใครยังอยากได้อยู่นะครับ Ranger Gear จัดแพ็คนะ ก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่คนเติมครับ ไอ ดี ผูกอะไรก็เติมได้หมดนะ ทั้ง LINE Facebook Google Apple ครับ เติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับ แต่ว่ามีบริการพิเศษจากร้านลุงนะอ่าแล้วติดตามจากร้านลุงไว้ครับเผื่อมี Android เข้ามานะแต่ว่า iOS ยังเติมถูกมากๆครับแล้วก็บริการพิเศษครับเติมจากร้านลุงอ่า Ruby นะครับแพ็กเกจ Ruby คูณสองแพ็คต่างๆนะเติมแล้วก็ให้ลุงเปิดกาชาเลยนะครับใครสนใจรีบไปจัดเลยครับ เดี๋ยวผมไปลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมทักจะเงียบ add ไลน์เป็นหนึ่งช่องทางครับที่ at sign ลุงเก้าแปดแปดนะครับอ่าวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะขอให้โชคดีครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะ ให้ได้ Ranger ให้ได้เกียรติตามที่ต้องการครับเอานี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ